มันเป็นอะไรกับการออกกำลังกายของจ๋ากันนักหนาวะ ถามจริง คุณต้องการให้เจ้าของแบรนด์อาหารเสริมอ่ะเขาใช้ชีวิตแบบไหนล่ะคะ แบบกินแล้วก็นอนผอมได้ก็เพราะว่าอาหารเสริมของตัวเองอย่างเดียวนะ แบบจะกินตามปากยังไงก็ได้ แล้วไม่ออกกำลังกายนะ แล้วก็นอนเฉยๆ กินแค่วันละหนึ่งเม็ดแล้วผอมแบบนี้หรอ ใครจะเป็นยังไงจ๋าไม่รู้นะคะจ๋าไม่สนแต่สำหรับจ๋าจ๋าออกกำลังกายค่ะ ต่อให้ใครจะไม่อยากออกหรืออะไรยังไงก็ตามแต่สำหรับจ๋าจ๋าออกกำลังกายค่ะ แล้วจ๋าลองมาแล้วกับตัวนะคะจ๋าก็เลยรู้ว่าสำคัญที่สุดไม่ใช่การออกกำลังกาย แต่คือการคุมการกินการเลือกกินของตัวเอง ซึ่งคนคอมเมนต์นะคะช่วยทำให้จ๋าดูหน่อยนะคะ ลองกินตามปาก ลองกินชานมไข่มุกวันละสามแก้วสี่แก้วกี่แก้วก็ได้ ลองกินแบบโอ้โหทะลุทะลวงเลย แล้วออกกำลังกายให้จ๋าดูหน่อยนะคะ ว่ามันจะผอมอย่างที่จ๋าเป็นไหม อย่าลืมนะคะ คนคอมเมนต์กลับมาทำให้ดูหน่อย ไม่ต้องคุมการกินนะคะ กินตามปากแบบเต็มที่ไปเลยแล้วออกกำลังกายให้เต็มที่ไปเลย แล้วมาดูหน่อยค่ะว่าระยะเวลาสองเดือนมันจะทำได้แบบจ๋าไหมสำหรับจ๋าแล้วนะคะจ๋าเลิกกินของหวานมันทอด เลิกกินจุกจิกนะคะ กินอาหารเน้นกินเป็นโปรตีนนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย เพราะจ๋าย้วยค่ะจ๋าต้องการให้กระชับ และจ๋าผิดไหมอะที่จ๋าเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมแล้วจ๋าอยากกระชับอยากหุ่นดีอะถ้าคุณอยากหุ่นดีแบบนี้ คุณคุมการกินอย่างเดียวไม่ออกกำลังกาย มันทำไม่ได้นะคะ ใช่ไหมโกโจ
ใช่
เข้าใจไหมคะ คุณคุมการกินอย่างเดียว มันผอมลงค่ะ น้ำหนักเล็กลงค่ะ สัดส่วนลงค่ะ แต่คุณจะไม่กระชับ อันเนี้ยไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยเลยค่ะจ๋าพูดบนหลักความจริงล้วนๆ ไปถามนักโภชนาการ ไปถามนักเพาะกาย ไปถามเทรนเนอร์ ไปถามคนที่เขาออกกำลังกายก็ได้ว่าจ๋าพูดจริงไหม ว่าสำคัญที่สุดคือการคุมการกินไม่ใช่ออกกำลังกาย แต่การออกกำลังกายคือการทำให้หุ่นกระชับ แล้วก็เพิ่มระบบเผาผลาญที่ดีให้กับร่างกายของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนนะคะจ๋าเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมที่อยู่บนหลักความเป็นจริงค่ะ แนะนำลูกค้าตามความเป็นจริงค่ะ คุณอยากผอม คุณคุมการกินค่ะ งดของหวานของมันของทอดเน้นกินเป็นโปรตีน คุณผอมลงสัดส่วนลงแน่นอน แต่แนะนำให้ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย มันจะได้กระชับและระบบเผาผลาญที่ดีขึ้น แต่ถ้าไม่ออกกำลังกายสามารถที่จะลดได้ไหมได้ค่ะ เพราะสำคัญที่สุดคืออะไรคะ คือการคุมการกินก็โจเป็นนักออกกำลังกายก็โจยังต้องคุมการกินเลยแซนเป็นนักเพาะกายแซนยังต้องคุมการกินเลย
ใช่ อืม
นักกีฬาหลาย ๆ คนเขาก็ยังต้องคุมการกินเลย แล้วคุณเป็นใคร
เออ
คุณเป็นใครมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยรู้ดีนะ คุณเป็นใครมาคอมเมนต์แบบนี้ช่วยทำให้ดูหน่อยนะ กินตามปากแล้วออกกำลังกายมาทำให้ดูหน่อยนะคะ ว่าจะผอมหุ่นดีไหมอย่ากลับอย่าลืมกลับมาอย่าลืมกลับมาตอบคอมเมนต์แล้วทำให้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่เชื่อใครที่มีประสบการณ์นะคะ ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยว่าจ๋าพูดจริงไหมส่วนคนคอมเมนต์น่ะอย่าลืมนะคะ กลับมาตอบคอมเมนต์จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ